เนื่องจากเขตพื้นที่อำเภอสิงหนคร เป็นพื้นที่เขตชานเมืองใกล้พื้นที่ชุมชนของอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ที่มีโรงงานการผลิตตั้งอยู่ในชุมชน เช่น โรงงานอุตสาหกรรมสัตว์น้ำ บริษัทขุดเจาะน้ำมันปิโตรเลียม เป็นต้น ทำให้ประชากรในวัยหนุ่มสาวหลั่งไหลเข้าสู่ตลาดแรงงานอุตสาหกรรม ไม่ได้สานต่ออาชีพทำการเกษตร โดยเฉพาะอาชีพการเกษตรทำนาข้าว กลายเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า ดังนั้นเพื่อเป็นการรองรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น สหกรณ์การเกษตรสิงหนคร จำกัด ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นในการแก้ปัญหาพื้นที่นาร้าง จึงได้จัดทำโครงการทำนาร้างเป็นนาข้าว เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตข้าวในอำเภอสิงหนคร โดยเน้นที่สมาชิกสหกรณ์ที่มีนาร้างให้ปลูกข้าวได้ ซึ่งเป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้แก่สมาชิก และเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการปลูกข้าวในอำเภอสิงหนคร
สหกรณ์การเกษตรสิงหนคร จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2534 มีแดนดำเนินงานในเขตอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา จำนวน 11 ตำบล ณ วันสิ้นปีบัญชี 30 มิถุนายน 2567 สหกรณ์มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้นกว่า 930 ล้านบาท คณะกรรมการดำเนินงานชุดที่ 33 จำนวน 13 คน โดยนางมณพัฒน์ บานแก้ว ประธานกรรมการ มีสมาชิกจำนวน 6,200 คน จัดเป็นกลุ่มสมาชิกจำนวน 53 กลุ่ม เจ้าหน้าที่ของสหกรณ์จำนวน 25 คน โดยนายทวีป รักษาสอน ตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์ สหกรณ์บริหารธุรกิจแก่สมาชิก 4 ด้าน ได้แก่ สินเชื่อ จัดหาสินค้ามาจำหน่าย รับฝากเงิน รวบรวมและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ได้แก่ข้าวเปลือก
โครงการทำนาร้างเป็นนาข้าว กำหนดระยะเวลาดำเนินโครงการ 5 ปี ตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2572 ซึ่งจะเริ่มดำเนินงานในฤดูกาลเพาะปลูกจากเดือนสิงหาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี โดยเริ่มดำเนินงานปีแรกในปี 2568 โดยบูรณาการพื้นที่นาร้างในอำเภอสิงหนคร เริ่มจากตำบลวัดขนุน ตำบลรำแดง และตำบลชะแล้ เป็นตำบลนำร่อง และจะขยายผลในทุกตำบลในเขตพื้นที่ดำเนินงานของสหกรณ์ โดยมีเป้าหมายพื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมดที่เข้าร่วมโครงการ 100 ไร่ ในปีบัญชี 2569 รวบรวมพื้นที่นาร้างได้จำนวน 89 ไร่ และในปีบัญชี 2570 เป้าหมายรวบรวมพื้นที่จำนวน 200 ไร่ เพื่อเพิ่มการผลิตข้าวให้เพียงพอกับความต้องการของสหกรณ์
โครงการนาร้างเป็นนาข้าว เมื่อปีที่ผ่านมาเราได้มีการ ประชาสัมพันธ์ไปบางส่วนในเรื่องของการเปิดโครงการ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ว่าเราจะทำต่อ ก็น่าจะเป็นประมาณเดือนกันยานะคะ โครงการนี้ก็จะน่าจะมีการหว่านข้าว แล้วก็ให้บรรลุถึงเป้าหมายในเรื่องของธุรกิจนะคะ
วิธีการดำเนินโครงการ 1. เมื่อคณะกรรมการดำเนินการอนุมัติโครงการ และแต่งตั้งคณะทำงานรับผิดชอบการดำเนินโครงการเรียบร้อยแล้ว 2. สหกรณ์รวบรวมที่นาของสมาชิก และจ่ายค่าเช่าที่นาไร่ละ 500 บาทต่อปี 3. สหกรณ์ได้ดำเนินการจัดจ้างสมาชิกทำนา ตั้งแต่กระบวนการไถเตรียมดิน จนถึงกระบวนการเก็บเกี่ยว 4. สหกรณ์นำข้าวเปลือกที่ได้จากการเก็บเกี่ยว นำเข้าสู่กระบวนการสีข้าว โดยโรงสีของสหกรณ์ ซึ่งโรงสีข้าวได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ และสหกรณ์เป็นผู้จำหน่ายข้าวสารให้แก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป
ครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่2นะครับที่สหกรณ์ได้ นำโครงการนี้มานะครับ ปีที่แล้วเนี่ยสหกรณ์ดำเนินการปรากฏว่า นะครับก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับรายได้นะครับจากการเช่าที่นานะครับ ซึ่งเราให้กับสมาชิกเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยไร่ละ 500 บาทนะครับโดยทั่วไปเนี่ยในพื้นที่เนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณไร่ละ 300 มูลค่านะครับมูลค่าของข้าวเนี่ยถ้าเรา ขายนะครับเมื่อเกี่ยวข้าวได้แล้วเราขาย ในนาเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้ก็คือน่าจะไม่ถึง เกวียนละ 10,000 บาทนะครับน่าจะไม่เกินจากนี้นะครับแต่ถ้าเรานำข้าวที่ได้ไปแปรรูปเองนะครับวันนี้เนี่ยสหกรณ์สามารถทำมูลค่าข้าวเปลือกเนี่ย1เกวียนได้ถึงเกวียนมากกว่า 20,000 บาท
ผลที่คาดว่าจะได้รับเมื่อสหกรณ์ดำเนินโครงการทำนาร้างเป็นนาข้าว ประการแรก มีพื้นที่การทำนาข้าวในอำเภอสิงหนครเพิ่มขึ้น และเพิ่มรายได้ให้สมาชิกสหกรณ์จากการใช้พื้นที่ร้างให้เกิดประโยชน์ ประการที่ 2 เกิดศูนย์เรียนรู้นาแปลงใหญ่ของสหกรณ์ และประการที่ 3 สมาชิกสหกรณ์ประกอบอาชีพทำนาเพิ่มขึ้น ทำให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตามวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีตามวิถีสหกรณ์ต้นแบบ